เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อสายไปที่1ใน3สสจันทบุรีพรรคก้าวไกลนะครับคุณปรัชญาวรรณชัยสืบตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณปรัชญาวรรณนี่เป็นสสสมัยแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุ้นหรือยังฮะคนเรียกท่านสส
สมัยแรก
คุ้นเคยยังฮะ
<laughs> ก็ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ
ค่อยๆปรับตัวนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่หัวหน้าพรรคคือคุณพิธาเนี่ยได้มีการ ถูกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสทั้งตัวคุณพิธาเองแล้วก็สสในพรรคก้าวไกลเนี่ยเรารู้สึกว่ามีผลกระทบกับกำลังใจในการทำงานสสต่อไหมฮะ
อ๋อ ไม่มีเลยค่ะ เราก็ยังมีกำลังใจในการทำงานเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ก็ไม่ว่าศาลจะมีคำสั่งออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ก็ยืนยันว่าสสพรรคก้าวไกลรวมทั้งคุณพิธาเองก็ยังจะปฏิบัติหน้าที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
ครับ ครับรู้สึกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาตั้งใจมาเดินสายพบพี่น้องประชาชนในภาคตะวันออกเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับคุณพิธาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ก็จันทบุรีของเราก็ได้รับความไว้วางใจมายกจังหวัดก็ตั้งใจที่จะกลับมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับจะมาขอบคุณประชาชน
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีตั้งใจที่จะมารับฟังปัญหาของในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ
ครับ เท่าที่ไปรับฟังปัญหามาเนี่ยพอจะสรุปให้ฟังได้ไหมครับจันทบุรีเท่าที่มีการรับทราบข้อมูลมาทั้งในส่วนของสสเองในส่วนของคุณพิธาที่ไปคุยกันมา 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างครับที่ต้องเร่งแก้ไขครับ
ค่ะ ก็ ในที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ไปฟังปัญหาในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมว อย่างที่ทราบกันดีว่าแก่งหางแมวเนี่ยมีทั้งปัญหาเรื่องที่ดิน
ครับ
เรื่องช้าง แล้วก็เรื่องการจัดการน้ำนะคะ ซึ่งเรื่องน้ำเนี่ยก็เป็นปัญหาหลักสำคัญของจังหวัดจันทบุรีเองด้วย
ครับ ครับเรื่องช้างเรื่องน้ำเป็นเรื่องหลักๆอย่างเรื่องช้างเนี่ยพอไปรับฟังปัญหามาแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ ในส่วนแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของชาวบ้านชาวสวนชาวเกษตรกรเองเนี่ยจะได้รับผลกระทบของ พืชผลการผลิต แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตด้วย กับส่วนที่สองคือส่วนของอาสาผลักดันช้างนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานเป็นแบบรูปแบบจิตอาสา คือต้องยังขาดแคลนอุปกรณ์ในการ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ครับ
ในวงประชุมเองส่วนของพรรคก้าวไกลแล้วก็มีการเสนอว่า เราจะเพิ่มงบประมาณสำหรับทีมอาสาผลักดันช้าง
ฮะ
แล้วก็เพิ่มสวัสดิการนะคะ แล้วก็รวมทั้งการชดเชยเยียวยาให้มันเป็นธรรมมากขึ้น
ครับครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีคณะกรรมการชุดของสภาชุดที่แล้วเคยมีการมาลงพื้นที่ทำเรื่องนี้จนทราบว่าน่าจะมีรายงานขึ้นมาสักฉบับทางรัฐบาล
ค่ะ
ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการเรื่องช้างพอจะมาสอดรับกับสภาชุดนี้หรือว่าในสสคนใหม่ที่เข้ามาทำหน้าที่ได้ยังไงบ้างครับ
เท่าที่ทราบนะคะ เบื้องต้นรายงานของสภาชุดที่แล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบของการที่จะผลักดันให้เกิด คูกันช้าง
ฮะ
แต่เรื่องคูกันช้างก็เป็นแค่ส่วนเดียวของนโยบายของก้าวไกลค่ะเรายังมีในส่วนอื่นๆมากเพิ่มเติมมากกว่านั้นค่ะ
ครับ ครับหลังจากที่เปิดสภาไปถ้าหลังจากมีการตั้งรัฐบาลมีการตั้งคณะกรรมาธิการมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสิ่งที่อยากผลักดันเป็นเรื่องแรกๆเลยคืออะไรฮะ เรื่องนี้ไหมฮะเรื่องช้างเรื่องน้ำนี่แหละ
ใช่ค่ะ ก็ประเด็นหลักเลยก็คือเรื่องน้ำเรื่องช้างแล้วก็เรื่องที่ดิน
อืม ฮะ ครับ
เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยของเกษตรกรนะคะ
ฮะอย่างเรื่องน้ำนี่เป็นยังไงฮะจังหวัดจันทบุรีก็ดูจะมี ที่เก็บน้ำก็มากพอสมควรนะหรือว่ายังถือว่ายังไม่พอยังน้อยไปหรือไงฮะ
จริงๆแล้วเรื่องแหล่งกักเก็บน้ำเนี่ยก็มีเฟิร์นคิดว่าส่วนตัวคิดว่าก็มีปริมาณที่มากเพียงพอแล้วแต่สิ่งที่เราขาดคือการกระจายน้ำค่ะ
ฮะ ครับ ครับ อืมครับ
การที่จะมีระบบส่งน้ำเราจะมีอ่างอย่างเดียวไม่ได้เรายังต้องมีระบบส่งน้ำให้กับเกษตรกรให้ทั่วถึงมากกว่านี้ค่ะ
อืม ครับครับ เอาละฮะขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณปรัชญวรรณชัยสืบนะครับสสจันทบุรี